ครับฝนกระตกครับ เห็ดก็กำลังพอเนาะ โอ้เอาเก็บเร็ว
เก็บเลย
โทรศัพท์เปียกกับมัน ครับพอเห็ดขอนขาวเนาะบันเห็ดขาวครับผมโอ้ดอกงามไหมเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ออกหลายเติบครับ โอ้ครับ พอแกงเลยขอน ครับผมสวัสดีครับผม ทักทายกันในช่วงเที่ยงๆครับมื้อนี้ แดดร้อนๆเนาะครับผมเมื่อวานบ่ได้เข้าป่าเห็ดครับผม มื้อนี้พาเดินทางเข้าป่าเห็ดอีกคือเก่าครับผม ขึ้นมากับป่าบนเนาะขึ้นมาถึงเขาเนาะครับผม พิกัดเก่าแล้วครับป่าบ้านน้องเมกเนาะ ตำบลคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลครับผม มื้อนี้เฮาพอกันวันที่เท่าไหร่แม่
วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
ครับผมมื้อนี้ก็พอกันในวันที่สิบเจ็ดเนาะช่วงเที่ยงครับผม กับบนหูว่าสิมีเห็ดหยังออกเนาะครับมาช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ฝนตกแห้งครับ อยู่บ้านเนาะพักมื้อนึงเนาะ ครับไปลุ้นกันว่าสิมีเห็ดหยังออกครับปลาบนครับผมไปกันครับผม เอาช็อตแรกแห่งมันเฮาเนาะแม่มัน
จ้ะ
พอเห็ดขอนครับแต่บอนเห็นหลายครับเห็นอยู่สามดอกเนาะดอกงาม บอกตัวไหนดอกงามหายังอ่อนอยู่เลยครับ ครับข้างในสองดอก ครับ ผมบอกกันตอน สายๆนะครับ ประมาณก็ไปลุ้นไปเบิ่งกันอีกคือเก่าครับว่ามื้อนี้สิได้หยังเนาะเมื่อวานบ่ได้เข้าป่าเนาะ ครับมื้อนี้ก็ไปลุ้นนำกันยาวๆอยู่คือเก่าครับผม ก็หาไป คุยแหละครับ ว่าเฮ็ดเห็ดขอนก็เอาครับผมเฮ็ดดินก็บ่ค่อยเห็นเนาะเดี๋ยวนี้ เอาครับอีกขอนเนาะแต่ว่าออกบ่หลายเนาะ
จ้ะ
เป็นเห็ดบดเห็ดขอนครับผม เห็ดบดเห็ดขอนหน้าฝนเนาะ ครับลุ้นไปตามเบิ่งกันเรื่อยครับว่าเห็ดขอนสิออกหลายบ่เนาะเบิ่งเห็ดขอนนำไปนำ เห็ดดินก็เห็ดละโงกเห็ดหยังก็บ่เห็นเนาะเข้าป่าไม้ที่เคยได้ก็บ่ได้ครับผม เคยเบิ่งเห็ดขอนครับผม ออกอยู่ครับออกบ่หลายเนาะ เนาะ เอาครับเพิ่นออกอยู่ใต้ขอนเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ดอกผู้ดีแกงได้แหละครับดอกงามอยู่แต่ว่าออกบ่หลายเนาะ ขอนมันซุ่มแห้งคือว่าล่ะครับผมฝนตกใส่ ช่วงหันแดดมาไว้สิออกอยู่ครับฝนมาตกแห้งใส่อีกสองมื้อเนาะ เอาไปลงกันยาวๆคือเก่าครับผมมัน ออกในปลายขอนเนาะบัดนี้
จ้ะ
เอาเก็บไปเลยแล้วครับเห็ด นี่บนมาเบิ่งเห็ดขอนครับบัด ก็ยังอ่อนอยู่เนาะยังแกงยังซุปได้อยู่ ดอกเพิ่นก็ อีกอีกสองดอก ลองตามมาเห็ดขอนครับช่วงนี้ บนขอนว่าสิพอได้แน่บ่เนาะ
จ้ะ
กระดอกพอดีแกงพอดีซุปอยู่ครับผม เอาดอก
อืม
โอ้ข้างในครับยังพอ นี่ได้อยู่เนาะ
ได้จ้ะ
พอเอาไปสุกได้อยู่ เฮ็ดกับห้าอย่างเนาะช่วงปลาลางปลายังกับเฮ็ดไว้แน่นอนครับช่วงนี้ ก็ คอยตามคอยลุ้นน้ำกันไปเรื่อยครับผมว่าจะมีเฮ็ดยังออกเนาะหลังจากฝนตกมานำเขาอีกสองมื้อเนาะอย่างแห้งทางบ้านน้องเมฆเฮา บางทีค้อนพอได้บ่เนาะ ฮะ ได้ซุปได้แกงแน่ละค้อนนี่ก็ เพิ่นก็ออกเนาะค้อนละบ่หลายปานใดเนาะ หรือว่ากำลังออกหรือว่าจังไดครับ
ก็มีอยู่
ฝนก็ตกใส่เนาะ แต่ค้อนดอกน้อยก็ยังมีอยู่ เนาะ เก็บไปเรื่อยเนาะ
จ้ะ
สะสมไปเรื่อยครับผมมื้อนี้ เห็ดก็หายากไงเนาะช่วงนี้ครับพอเห็ดขอนขาวเนาะบัดนี้เห็ดขาวครับผมโอ้ดอกงามเลยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ออกหลายเติบครับ โอ้ครับ พอแกงเลยขอนนี้ เนาะ โอ้ยเนาะ น้ำใหม่เลย พี่ขางพี่อ่ะขางเนาะ พี่ขางโอ้ยขาง หลอดมาเลย อืมโอ้ย ดอกบาน ไม่แกงไหนบ่
ได้
ไหนเนาะ อ่ะใช้เปียกบ่ตัดขาเลย
ตัด
อืม ก็ยังเห็ดขอนเป็นหาอะไรออกเนาะสองหันมันแดดหอนเห็ดขอนขาวก็ออก โอ้ย
เป็นสั่นเลย
เป็นสันเลย ขอนนี่ก็ได้แกงกันเนาะ
ดอกงาม
ดอกงามเลย เป็นเห็ดขอนเนาะบัดเอาไปซุปยังได้อยู่ครับ
สุกได้
ขอนยังซุปได้อยู่เนาะ เอาไป อ่ะนี่ก็ตามลองตามมือเห็ดขอนเนาะ สิมานบ่ เป็นได้แบบยังซุปได้อยู่บ่
ได้อยู่ค่ะ
อ่ะเก็บไว้ซุป ยังอ่อนอยู่หรอกเนาะโอ้มันออกเครื่องเติบได้เนาะ ออกมาสองสามมื้อเลย
ได้อยู่จ้ะ
พูดเอาไปพุ่นเลยก็ได้ โอ้ยพูด งะเลยเนาะ
จ้ะ
แต่เมื่อวานก่อนพอดีนะ พอดีแกงนะมันนี้ซุปได้อยู่ครับเนี่ย
อืม
แต่ว่าค้อนหนึ่งค้อนหนึ่งก็ออกบ่หลายปานใดครับแต่ว่าได้เก็บไปเรื่อยครับได้เก็บผู้ค้อนอยู่เนาะแต่ออกบ่หลาย อยู่ค้อนตัวนี้ ขามห้องเลยโอ้ย ฝนตกใส่เพิ่นก่อนเนาะ เปื่อยเลย เอาแต่ดอกมันได้ เห็ดหนาฝนเนาะ ใส่ค้อนเก็บเลยครับ สีเสียวเนี่ยเนาะ อืม อยู่ทั้งเอาไปอีกสองดอก ดอกงามอยู่อยู่เนาะ มันตกเส้นเปื่อยเนาะฝนแห้ง เป็นได้คนนี่แต่ได้บ่เป็นแต่ซุปได้อยู่บ่ โอ้ออกลายเลยเนาะเป็นสัตว์อยู่ เก็บก็ไปต้มซุปเนาะ
สุกได้อยู่
อืมออกแสดงว่ามันออกมาสองสามมื้อเลย หลายเดือนเลยครับผม อยู่ไต่ค้อนเลย โอ้ยเดี๋ยวไงเนาะ
จ้ะ
ออกสองสามมื้อนี่โอ้ย
อืม
มาสาผลเนาะ ต้องใช้ออกช่วงแดดๆหันละแดดสองสามมื้อหันครับผม ไปต้มซุปเป็นยังครับผมรุ่นนี้ก็
สุดยอด
หมดขึ้นแน่นอน หมดแม่ขึ้น ปิเอาฟังสิ ปิ อืมไม่ฟัง ปิดอกงามไม่ฟัง ดอกไงเลยโอ้อาจติดผืนแน่นอนถ้าบ่ติดผืนที่ใครอยู่
สุด
มันอยู่ผืนออกผืนให้ เอาแต่ดอกคนใดอ่ะ
อืมไหน
นี่ตัวของคน
เนาะ
อืมดอกมาลายเหมือนกัน
แต่ปฏิส่วนกับมาถึงแน่โอเคอยู่นะ
อืม ยังอันนี้เนาะพอดีซุปยังล้างยังอันนี้
สุดได้
ซุปได้ทำ ออกผู้คอนนี่เนาะ
จ้ะ
แต่มันออกมา สามสี่หมื่นเราจะคือดอก บานเนี่ยแหละ ตัวอ่อนก็มีเนี่ยแหละตัวอ่อนก็มีอืมตัวแกงได้ก็ยังมีอยู่โอ้ข้างใน
บานอยู่จ้ะ บานหักอ่อนอยู่ สุกก็มี
โอ้ข้างใน พอละ ตัวนี้เอาไว้นะ ครับหาเห็ด มาทันโดนมาได้กับฝนมาอีกแล้วครับ อยากสิหาได้หน่อยไรสมัยเนาะ ไว้ลองตามมือเรื่อยอยู่ครับเดี๋ยวฝนตกครับ ครับผมครับไปดูน้ำกันเรื่อยๆแล้วครับผม อ่ะลองมือทางแห้งกับหามันหาบ่ได้เนาะ
จ้ะ
มันกลับ อ่ะ เบิ่งอาการฝนเงื่อนครับผมมันขึ้นครับผม ครับผม ครับก็พอเห็นเก็บไปเรื่อยครับแต่ว่าฝนมาไล่ครับมื้อนี้ ว่าสิลองตามหาให้เบิ่งเนาะครับว่าเห็ดขอนออกลายบ่ เสียงฝนใหญ่ก็มาแล้วครับผม ก็เห็นไปเรื่อยครับแต่บ่หลายครับพอได้เก็บเนาะ ฟังเสียงฝนก็มาเลยครับ ขึ้นเขาเลยเสียงฝนก็มาครับก็ออกมาหลายมือเนาะบาทแน่เนาะเอาเก็บเอาครับผม ฝนจะมาแล้ว
เก็บก่อนด้วยจ้ะ
เผาเลยเฮาเออ เก็บเอาเผาเลย อืมมันออกมาหลายมือเนาะบ่หูเนาะ ถ้ามาเก็บมันเปื่อยไปก็หลายอยู่ครับ น้ำขอนพอได้เก็บนะ ช่วงหาตามเห็ดดินเนาะ ตามเห็ดเพาะ นี่ครับโอ้ยดอกอ่อนๆก็ยังมีอยู่ครับดอกน้อยยังหลายอยู่ครับยังมีอยู่ แต่ว่าฝนเนาะเสียงเดียวฝนมามันจะมันจะเปื่อยครับ ดอกงามดอกน้อยยังแตกคอนอยู่ครับ เอาพลังก่อน ครับอีกจุ่มหนึ่งเนาะ อีกเงาคน ฝนก็มาพอฝนครับผม ครับกำลังสิพอเฮ็ดไปเรื่อยฝนมาก่อนเนาะฝนมาไล่ โอ้ยเสียดายเด้มานี่ มาสายเนาะ มาช่วงเที่ยงนะครับผมออกไปเรื่อยนะครับพอนะดอกหน่อยก็ยังมีอยู่เนาะ ยังเห็นอยู่ เอาอีก นะอยู่คนลุมก็มีเนาะ
จ้ะอืม
ตั้งแต่ฝนขึ้นมาแน่เนาะฝนมาเล็งก่อนเนาะ
จ้ะ
ก็คือสิบอกแหละครับคันฝนเล็งแล้วกันเนาะมันบอก เห็ดขอน
ดอกงามเลยจ้ะ
อืมดอกงาม ตาที่เต็มตาตาหน่อยเนาะ
ครับบ่รับหมาเด้
ครับฝนกระตกครับ เห็ดก็กำลังพอเนาะ โอ้เอาเก็บเร็ว
เก็บเลย
โทรศัพท์เปียกกับมัน <laughs> โอ้ยเนาะ
เป็นสันเป็นสันมัน
เห็ดบด เป็นสันไม่สันเลยมันออก ครับผม
ชุบชุบ เป็นแม่พอยังบ่ชุบ
เดี๋ยวเก็บเอง ครับผมมื้อนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับผม ไอ้ฝนห่ำครับผมก่อนสิกลับเร็วเนี่ยเนาะ มาช่วงเที่ยงฝนห่ำครับกำลังหาเห็ดบดเห็ดขอนเนาะครับ ฝนห่ำก่อนครับผม ฝนแห้งอยู่ทั้งเขาเนาะ ครับ ผลงานเฮาครับผม ก็ได้อยู่ครับเป็นเห็ดซุปเนาะ
เต็มตาคือเก่า
มีแกงเนี่ยเต็มตาเต็มตาครับผม ว่าจะไปหาต่ออยู่ครับผมก็เห็นไปเรื่อยอยู่ครับแต่ว่าฝนมาห่ำก่อนเนาะ ครับก็มื้อนี้ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปครับผมก็ไว้พอกันมื้อหน้าคลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า